คราวที่แล้วก็เป็นนินจามังกร คราวนี้เป็นนินจาสวมเกราะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ก็มาต่อกันกับเรื่องราวของนินจานะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะเข้าเรื่องของนินจาได้แล้วแต่ว่ามันมีตัวนินจาที่ต้องแยกออกมาจากพวกนินจาก่อนครับผมซึ่งพวกการ์ดนินจาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีพวกแบบนินจาหลากหลายที่ค่อนข้างกว้างนะครับถ้าเป็นนินจาแบบที่ทุกคนเข้าใจง่ายที่ soft ๆที่สุดก็คือจะเป็นนินจาสีนู้นสีนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกการ์ดเวทมนต์กับดักที่เป็นแบบวิชานินจาอะไรพวกนี้อีกนะครับโดยที่ว่าคราวที่แล้วผมทำการ์ดดราก้อนนินจาไปนะครับก็คือเป็นแบบว่าพวกนินจาที่มีความเป็นมังกรนะครับแต่ว่าเผ่าก็อาจจะไม่ใช่เผ่ามังกรซะทีเดียวมีไดโนเสาร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับอ่าซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าจบดราก้อนนินจาก็จะเข้านินจาเลยแต่ว่าไปเจอซีรีส์ Armor Ninja ก่อนครับผมซึ่งซีรีส์ Armor Ninja นะครับก็ถามว่ามีความเกี่ยวข้องกับพวกนินจาไหมนะครับสรุปก็คือมันมีก็คือว่าเอาไว้เล่นกับพวกการ์ดที่ติดชื่อนินจาอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันซึ่งพวกมันก็เป็นตัวติดชื่อนินจาด้วยนะครับตอนที่ทำดราก้อนนินจาก็มีติดชื่อนินจาเออเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่ามันจะมี adjective ขึ้นนำหน้าพวกนินจาเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ว่าการ์ดพวกมันเองเนี่ยเมื่อเอามารวบยอดทั้งหมดแล้วมันก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ที่ใช้ซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะครับตัวของ Armor Ninja ที่ผมคัดมาก็จะมีอยู่ หก ตัวนะครับเออก็คัดสรรแบ่งมาให้เป็นแบบประเภทที่มันเข้าใจได้ง่ายๆนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันมี Monster Xyz อยู่สองนะครับแล้วก็มี Monster Effect อยู่สี่นะจำนวนก็ในคลิปนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับด้วยความที่มันมีเป็น Monster Xyz ตัวของมันก็จะมีแวบๆโผล่มาในของภาคเซอาด้วยเหมือนกันนะครับเออก็ถือว่าเป็น monster อีกเซตหนึ่งที่น่าพูดถึงนะครับก็ทำเซตนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวอนาคตจะมีนินจาอะไรมาต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยพวกนินจาแดงนินจาฟ้าอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่ครอบคลุมไม่แน่ว่าจบอันซีรีส์สั้นๆของอันนี้แล้วเนี่ยจะต่อเป็นพวกแบบว่านินจาแบบเต็มรูปแบบได้เลยไหมนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้มาสนุกกับพวกนินจาสวมเกราะกันก่อนดีกว่าครับผมที่มันบอกว่าเป็นนินจาสวมเกราะเพราะมันเป็น Armor Ninja นะครับแล้วก็ถ้าอ้างอิงจากชื่อของภาษาญี่ปุ่นมันใช้คำว่าคิโคนินจาครับผมคิโคก็แปลเป็นภาษาไทยว่ามีการสวมเกราะสวมอุปกรณ์เหล็กติดตัวอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งไอ้พวกนินจาพวกนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนดู artwork ของมันก่อนนะสังเกตไหมคือ artwork ของพวกมันนะครับเห็นในการ์ดก็คือแบบตอนแรกตกใจว่านี่กูไปเอาการ์ดมีลายน้ำมาหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับความจริงไม่ใช่นะครับใน artwork ของพวกมันเนี่ยมันเป็นนินจาแล้วก็มันจะมีคำมันเหมือนคำประจำตัวของพวกมันเนี่ยเขียนอยู่ใน artwork ของการ์ดอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่ลายน้ำแต่อย่างใดนะอย่างเช่นถ้าเป็นตัวของ Aqua อย่างเงี้ยก็จะเขียนคำว่า Aqua ไปเลยตัว Armor Ninja Air ก็จะเขียนเป็นคำว่า Air ไปเลยอย่างเงี้ยครับผมก็ตามแต่ละธาตุว่ากันไปนะซึ่ง Monster Effect มีสี่ตัวบอกทุกคนก่อนได้เลยว่าดินน้ำลมไฟมาครบนะครับแต่ว่า Monster Xyz ต้องไปลุ้นกันว่ามันจะมีธาตุอะไรเพราะว่ามีแค่สองตัวก็จะสี่ธาตุไม่ได้นั่นเองเนาะโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไป Monster Effect กันก่อนเลยครับผมว่าพวก Armor Ninja จะมีตัวอะไรให้พูดถึงกันบ้างเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับผม Armor Ninja Aqua ครับ Armor Ninja Aqua เป็น Monster Effect ธาตุน้ำเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี แปดร้อย ป้องกัน หนึ่ พันหกร้อย ครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะเมื่อมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายมีการประกาศโจมตีเมื่อไหร่แล้วในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อนินจายกเว้นตัวของ Armor Ninja Aqua ตัวนี้นะเราสามารถ remove monster นินจาตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวของ Aqua เนี่ยออกจากเกมไปแล้วก็ทำให้การโจมตีโดยตรงของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไร้ผลไปได้ครับเนี่ยมอนสเตอร์ติดชื่อนินจาใช่ไหมก็เป็นตัวนินจาที่อาจจะเป็น Blue Ninja Crimson Ninja อะไรพวกนี้ก็ได้หรือจะเป็นไอ้พวกแบบว่า Armor Ninja ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว Aqua อย่างนี้หรือกระทั่งตัวของพวก Dragon Ninja อย่างเงี้ยก็สามารถได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันใช้คำว่าติดชื่อนินจาแต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นนินจาที่มี adjective ไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นการที่ผมเข้าใจว่ามันเจาะจงมาที่ Armor Ninja โดยตรงหรือเจาะจงไปที่แบบพวก Dragon Ninja โดยตรงอันนั้นก็คือแบบจะใช้กับพวกนินจาธรรมดาไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนเข้าใจให้ตรงกันนะครับด้วยประการฉะนี้เพื่อจะใช้เอฟเฟกต์ของมันได้แบบไม่งงนะการ์ดใบต่อไป Armor Ninja Air ครับผม Armor Ninja Air เป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าเราสามารถอัญเชิญมันลงมาแบบปกติแบบ Reverse หรือแบบพิเศษได้สำเร็จเมื่อไหร่นะครับผมให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนินจาอีกแล้วครับผมหนึ่งตัวเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์นะครับมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นเลเวลจะลดลงหนึ่งเลเวลครับผมนะก็เตรียมเอาไว้อัญเชิญ Exceed นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะเอฟเฟกต์ของ Air ถึงจำเป็นนะครับตัวต่อไป Armor Ninja Flame ครับผม Armor Ninja Flame เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์จะเหมือนกับตัว Air เลยครับผมแต่แค่ตรงข้ามกันคือถ้าหากว่าตัวของไอ Armor Ninja Flame นะครับตัวอัญเชิญแบบปกติ Reverse หรือแบบพิเศษลงมาได้ปุ๊บเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนินจาหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราเลเวลของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลอันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอสรุปยอดหลังจากพูดถึงเจ้านี่นะตัวนี้คือ Armor Ninja Earth ครับผม Armor Ninja Earth เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับคือเอฟเฟกต์ของตัว Air เอาไว้ลดเลเวลใช่ไหมครับเอฟเฟกต์ของตัว Flame เอาไว้เพิ่มเลเวลคือมันอย่างนี้ครับไอ้พวก Armor Ninja เนี่ยมันจะมีเป็นตัว Exceed อยู่สองตัวนะครับก็คือจะเป็น rank สี่กับ rank ห้าซึ่งไอ้ rank สี่ rank ห้าแน่นอนว่ามันต้องใช้มอนสเตอร์เลเวลห้ากับมอนสเตอร์เลเวลสี่ใช่ไหมอัญเชิญตาม rank นะครับซึ่งตัวของ Flame เนี่ยครับผมเอาไว้เพิ่มเลเวลให้ไอ้พวกตัวเลเวลสี่เพิ่มให้ Air เพิ่มให้ Aqua เพื่อกลายเป็นเลเวลห้าแล้วเอามา overlay กับตัว Earth นะครับเป็นเลเวลห้า สองตัวอย่างนี้เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็น Armor Ninja rank ห้านั่นเองครับในทางกลับกันนะครับผมถ้าเกิดว่าตัว Earth ที่เป็นเลเวลห้าอยู่บน field และเรามีตัว Air อยู่ใช่ไหมครับตัว Air สามารถลดเลเวลได้เราก็ลดเลเวลของตัว Earth นะครับแล้วพอเลเวลกับตัว Earth เนี่ยอาจจะเท่ากับตัว Air อย่างเงี้ยเป็นเลเวลสี่ สองตัวแล้วใช่ไหมครับมันก็จะสามารถอัญเชิญ Exceed ตัว rank สี่ลงมาได้ด้วยประการฉะนี้นั่นเองครับทีนี้ถ้าเป็นเอฟเฟกของตัว Earth นะครับก็คือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่แล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์เราก็สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับอ่าถือว่าเป็นตัว Earth ที่สามารถอัญเชิญลงมาได้อย่างรวดเร็วนะครับตอนแรกก็คิดในใจนะว่าพลังโจมตีป้องกันก็อ่อนๆนะแหมยังเป็นเลเวลห้าด้วยอัญเชิญมันจะยากเย็นเกินไปไหมนะครับแต่ว่าก็อัญเชิญแบบพิเศษได้อย่างที่บอกไปนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนะครับมาแล้ว Exceed Rank สี่ตัวแรกนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Armor Ninja Blade Heart ครับผม Armor Ninja Blade Heart เป็น Monster Exceed ธาตุลมเผ่านักรบ rank สี่พลังโจมตี สอง พันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบเลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมาครับวิธีการอัญเชิญถ้ามองจากภาพของ Armor Ninja ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็ตามนั้นแหละครับผมใช้พวก Armor Ninja Level สี่ หรือจะลดเลเวลของตัว Earth แล้วอัญเชิญเป็นตัวนี้มาก็ได้นะครับเอฟเฟกของตัว Blade Heart นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ออกไปได้หนึ่งใบแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Ninja หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับใน turn นั้นมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นนะครับผมจะสามารถโจมตีได้สองครั้งในหนึ่ง Battle Phase ครับการ์ดใบต่อไป Number สิบสอง Armor Ninja Crimson Shadow ครับ Number สิบสอง Armor Ninja Crimson Shadow เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่านักรบ rank ห้าพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับก็เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า Armor Ninja ถ้าเกิดว่าเป็น Monster Effect ครบสี่ธาตุดินน้ำลมไฟแต่ว่าถ้าเป็นตัว Exceed เนี่ยมีแค่ลมกับดินด้วยประการฉะนี้ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้ Monster Level ห้า สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของมันนะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของมันออกไปได้หนึ่งใบแล้วใน turn นั้นนะครับผมมอนสเตอร์นินจาที่อยู่บน field ของเราจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้โดยเอฟเฟกต์นี้ของ Crimson Shadow สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับก็คือแบบ turn นั้นเห็นท่าไม่ดีพอถึง turn อีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บเราถอดวัตถุดิบ Exceed ปั๊บมอนสเตอร์นินจาทุกตัวก็จะปลอดภัยซึ่งอันนี้ก็ต้อง remark ไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าเรามีนินจาตัวอื่นมอนสเตอร์นินจาตัวอื่นก็จะปลอดภัยด้วยนะครับปลอดภัยในที่นี้คือไม่ถูกทำลายนะครับแต่ว่าถ้าตั้งโจมตีอยู่หรือโดนโจมตีทะลุ defense อันนี้ก็รับความเสียหายไปนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหกการ์ด Armor Ninja นะครับเออเอฟเฟกของพวกมันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายแต่รู้สึกว่ามีมุมให้วิเคราะห์อะไรพวกนี้เยอะก็เลยมีการพูดเสริมเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับเออแต่ว่ามองเป็นวิธีการเล่นที่น่าจะสมเหตุสมผลเนี่ยผมก็คิดว่าวิธีการที่ผมเล่าไปเรียกว่าเป็นหนึ่งวิธีที่สามารถเล่นพวกมันได้ค่อนข้างง่ายนะครับโดยยังไม่นับว่าใส่พวกแบบมอนสเตอร์นินจาตัวอื่นเข้ามานะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าพวก Armor Ninja เหล่านี้นะครับเคยใช้งานกันบ้างหรือเปล่านะมี combo อะไรแนะนำเกี่ยวกับเจ้าพวก Armor Ninja หรือเดาไปเลยว่าถ้าเอาไปเล่นกับพวกนินจาอย่างนี้สามารถทำ combo อะไรได้บ้างก็ว่ากันมานะครับคือผมจะบอกว่าไอ้พวกการ์ดที่เป็นวิชานินจาเวทมนต์กับดักใช่ไหมครับบางใบเนี่ยผมเห็นว่ามี artwork เป็นเจ้าพวกแบบ Armor Ninja เหล่านี้นะแต่ว่าผมลอง search แล้วว่าการ์ดกับดักใบไหนเวทมนต์ใบไหนที่มันมีติดชื่อ Armor Ninja หรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีครับผมต้อง search เป็นคำว่านินจานั่นเองนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ